ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เออ ถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์หรือมีความรู้ ใช่ไหมลูก
อืม
ถึงแม้จะมีประสบการณ์หรือมีความรู้ ก็อาจจะได้เงินเพิ่มใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นวันนี้อ่านุ้ยเข้ามาจากที่เมียนมาเลย นุ้ยมาทำอาชีพแรกคืออะไรคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ฮะ ทำอะไร
อ่า
โรงงาน
ทำครั้งแรกเลยที่เข้ามาในประเทศไทยทำอาชีพอะไร
ทำงาน แม่บ้าน
นั่นไง พี่ไม่รู้
อืม
แม่บ้าน
อะไรเลย แต่ทำไมพี่รู้เพราะมันง่ายไง
น้องรู้ไหมแม่บ้านเลยเหรอ
ใช่แม่บ้าน
ถูกไหม เออ
เวลาเข้ามาเมืองไทยนะเขาพูดไทยไม่ได้โรงงานนี่เขาไม่ได้สมัครงาน
อืม เออ
อืม
เออ
ไปทำแม่บ้านหนึ่งเดือน
อืม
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 นั่นไงเห็นไหมพี่ไม่รู้อะไรเลยหนูเลย แต่ทำไมพี่วิเคราะห์ออกอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันมาเลยมันดูง่าย แล้วมันดูไม่ต้องใช้ประสบการณ์ไม่ต้องใช้อะไรเลยใช่ไม่ใช่
ใช่
อ่า หลังจากนั้นพอหนูเป็นแม่บ้านเสร็จปั๊บ หนูก็รู้ว่ามันไม่ได้มีที่เป็นไปเป็นไปได้ในเรื่องของรายได้
อ่า
แล้วก็ไม่เป็นไปได้ เป็นไปไม่ได้ในเรื่องของเวลา ใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงไหม
จริงค่ะ
หนูถึงออกจริงไหม
ใช่
ไหนจะโดนกดขี่ข่มเหงไหนจะอะไรสารพัดเลยใช่ไหมลูก
ใช่
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้ หนูก็เลยมองดูว่าอ่ะแม่บ้านไม่เหมาะกับฉันละ
ใช่ค่ะ
เออ เราไม่ได้ดูถูกอาชีพ แต่เรารู้ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องรายได้เราใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เออ เห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้เราต้องการอาชีพหรือเราต้องการรายได้
ใช่
ต้องการรายได้ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ต้องการว่าอาชีพนั้นมันจะต้องการจะทำอะไร เออ นั่นแหละ เช่นเดียวกันกับวันนี้พอเรามาเลือกในเรื่องของ successmore ซึ่งคนข้างนอกไม่รู้
อืม
ซึ่งคนข้างนอกไม่รู้ว่าเนี่ยเหมือนเมื่อกี้เนี่ยที่หนูพี่แอ๋วให้ให้ให้แบ่งปันน้องๆข้างล่างเดือนหนึ่งสองแสนสามแสนห้าแสนกันเนี่ยข้างล่างน่ะไดมอนด์น่ะ เออ ก็ไม่เคยมีใครมาบอกเราใช่ไหม อืม ไม่เคยมีใครมาบอกเรา เพราะนั้นเช่นเดียวกัน หนูมาจากเมียนมาอ่ามาจากต่างจังหวัด อืมมาจากพม่าก็ได้ พม่า เพื่อมาหาอาชีพทำ
ค่ะ
นี่ไง โดยที่จุดหมายปลายทางก็คือรายได้ รายได้ เงินน่ะ เอาเงิน อืม เงิน อืม ทั้งทั้งที่ตัวเราเอง เราก็ยังไม่รู้เลย ว่าแม่บ้านได้เดือนเท่าไหร่รปภได้เดือนเท่าไหร่ เราก็ต้องทำไปก่อน เพราะเราก็คิดว่าเราไม่มีประสบการณ์ เราพูดไทยไม่ได้
ค่ะ
เราก็ถูกยัดเยียดก็คือให้เราเป็นแม่บ้าน แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เราใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ตอบโจทย์ก็คืออยู่กี่ปี เอาเป็นแม่บ้านเนี่ยหนูเคยทำกี่ครั้งและอยู่กี่ปี
นู่ทางครั้งแรกในในเดือนกว่า
เออเดือนกว่า แล้วก็หลังจากนั้นมาทำอาชีพอะไร
ๆโรงงาน
โรงงาน อ่า โรงงาน โรงงาน อืมโรงงาน โรงงานเสร็จปั๊บกี่โรงงานอยู่กี่ปีนะสิบกว่าปีเนี่ยอยู่กี่โรงงาน
โรงงานสามสามโรงงานค่ะ
สามโรงงาน
อ๋อเหรอเออก็แสดงว่าทำงานอดทนมากเลยนะเนี่ย
อ่า
เพราะบางคนสิบกว่าปีนี่ยี่สิบกว่าที่นะบางคนน่ะ
หนูย้ายเขาไล่ออกนั่นแหละ
อ๋อใช่ไหมเก่งนะเนี่ยอดทนนะเนี่ย
ใช่ เวลาเขาไล่ออกก็ย้ายเวลาไม่ไล่ออกนี่ยัง
อืมสามโรงงานเออ หนึ่งแม่บ้านใช่ไหมเออเนี่ย
ค่ะ
อ่ะดูนะระหว่างติ๋งกับแอลเวลาเราค้นหาคนน่ะ เนี่ยเรารู้เลยว่านุ้ยเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรอดทนน่ะสิบปีอยู่แค่สามโรงงานนี่มันธรรมดาที่ไหนเนี่ย จริงไม่จริงพี่บางคนน่ะไม่ต้องอะไรหรอกเราเนี่ยสิบปีกี่อาชีพ อืม ถูกไหมแต่เนี่ยแสดงว่าเนี่ยน้องนุ้ยเนี่ยเป็นเป็นคนที่มุ่งมั่นเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักงาน เออ รักงานแล้วก็ยืนหยัดเห็นนะสามโรงงานสิบปีเนี่ยเพราะว่าพี่ตั้งแต่พี่ถามมานะน้องๆนะไม่ต่ำกว่าสิบอ่ะ บอกได้เลยกว่าจะเจอก็ยี่สิบอ่ะ อืม
ย้ายมาคนแท้นี่ยังไม่ถึงสามปีค่ะ โรงงานอันเก่านะประมาณอยู่แปดปี
นั่นไงเออแสดงว่าหนูเนี่ยหนูนุ้ยเนี่ยโอเคเลยเป็นคนที่รักรักความเขาเรียกว่ารักความยืนหยัดหรือมั่นคงอ่ะก็แสดงว่าใช้ได้ใช้ได้อ่านะคะแสดงว่าหนูใช้ได้นี่ไงเพราะฉะนั้นก็คือทั้งสามเนี่ยที่หนูผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์หนูเรื่องของเงินหรือรายได้
ใช่
โดนทำร้ายอีกก็คือเราซื่อสัตย์เรามุ่งมั่นเรายืนหยัดแต่เราโดนไล่ออก
อ่า
เห็นไหมสุดท้ายความปลอดภัยก็ไม่มีความมั่นคงหรือความอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเราเรา ปลอดภัยก็ไม่มีใช่ไม่ใช่
ไม่มีค่ะ
เออนั่นไงลูกเห็นไหม เพราะ พวกนี้ เราไม่ได้บริหารชีวิตด้วยตัวเราเอง เราไม่สามารถควบคุมอนาคตเราได้ด้วยตัวเราเอง
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ
ชีวิตเราเลยไปอยู่บน อ่าเขาเรียกว่าอยู่บนกำมือของคนอื่นน่ะ นี่พี่ตอบพวกเราเลยนะเดี๋ยววันหนึ่งนุ้ยจะต้องไปเจอก็คือว่าวันเนี้ย ทำไมฉันจะต้องไปทำให้ successmore รวย
อ่า
เห็นนะตอบเลยนะนี่ไง นี่ เวลาคุยกับคนน่ะตอบข้อโต้แย้งคนน่ะนี่ไง สิบปี สี่ที่ ไม่มีตรงไหนตอบโจทย์เรื่องรายได้เรื่องเงินเลย
อืม
ไม่มีปลอดภัยได้เลยโดนไล่ออกทุกโรงงาน
อืม
เห็นไหมมั่นคงตรงไหน เห็นไหมคนไทยบางคนก็ไม่ได้คิดนะแต่เวลาพี่คุยกับคนพี่จะเจาะแบบเนี้ย เออเวลาพี่คุยกับคนพี่จะเจาะแบบนี้เลยบอกเพราะฉะนั้นความมั่นคงอยู่ที่โรงงานหรืออยู่ที่อาชีพ หรืออยู่ที่ใครอ่าถาม เนี่ยเวลาขายอาชีพคนน่ะเวลาขายเงินสี่ด้านที่มากกว่าเงินสี่ด้านน่ะเข้าใจไหม อันนี้พี่สอนให้พวกเราขายอาชีพนะคะ อืม เนี่ย ขายอาชีพขายเงินสี่ด้าน อ้าวไปไหนล่ะ อืมขายเงินสี่ด้าน
หน้าแรกๆมา
เออหายดิใช่ไหมเออนึกว่าหาย
ไม่หาย หน้าแรก
อืม อืมอ่ะขายเงินสี่ด้านแล้วก็ขายอาชีพ
ๆอืม
แต่วันนี้พี่พี่ไม่ต้องไปอ่านให้เขาแต่เพียงว่าพี่ชี้ให้เขาเห็นเอาตัวตนของเขาโดยเฉพาะกับนุ้ยเนี่ยซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่น่าสนใจก็คือ อ่าเห็นไหมเป็นแม่บ้านแล้วก็สี่แล้วก็สามสามโรงงานซึ่งเป็นคนบุคคลที่หายากนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นเห็นกันเห็นไหม เข้าเข้าออกออกโดนไล่ออกมั่งโดนอะไรมั่ง เป็นสิบอะแต่ละคนที่พี่เช็คมาไม่เคยต่ำกว่าสิบอะ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่มันเป็นเพราะว่าเขาอาชีพเขา เห็นไหม ความมั่นคงมันก็แล้วก็อายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนุ้ยมาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสองอ่าไม่ใช่สิบสองค่ะ
สิบสองอืมนั่นไงเห็นไหมตั้งแต่สิบสองจนนี้ยี่สิบแปด
สิบสอง
กี่ปีเนี่ยสิบหก
สิบหกปี
อืม
อ่าสิบหกปี สิบหกปีกับเส้นทางเดินทางอ่ะคิดดูเส้นทางชีวิตอ่ะ
อืม
เห็นไหม เอาให้เราได้คิดไปด้วย สิบหกปีกับเส้นทางในชีวิตที่อยู่ในในในประเทศไทย สิ่งที่ได้คืออะไร ลูกกับผัว
<laughs> เออได้ลูกกับผัวใช่ไหมนุ้ย
จริงไหมได้ลูกกับผัว ลูกผัวกี่คน
เอาผัวคนเดียว นุ้ยตอบดีๆนะถ้าสองคนเนี่ยเป็นเรื่องนะ
เอออย่าตอบผิดนะลูกสองนะผัวหนึ่งนะ เออผัวหนึ่งลูกสอง อายุเท่าหนูเลยเออไม่ใช่ไอ้ลูกอ่ะ
ยี่สิบแปด
หกขวบกับหกขวบกับสิบขวบเออหกขวบกับสิบขวบ
อืม
นะคะแต่สิ่งที่หนูคาดหวังมาสิบหกปีสิบหกปีเป็นไงน้อย ได้ยังคะลูก
จำไม่ได้
เออนี่ไงยังไม่ได้นี่มันสอดคล้องกับตรงนี้เลย เห็นไหม มันสอดคล้องกับตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องวิ่งหาวิ่งหาอาชีพวิ่งหาเงินอีกต่อไป
อืม
อืมเนี่ยเวลาคุยนะเวลาคุยอ่ะ ถ้ามีเวลาแบบเนี้ยอย่าเพิ่งไปเปิดแฟ้มอันนี้เป็นวิธีการเปิดใจ เป็นวิธีการค้นหาเขา ให้เขาถามตอบตัวเองเหมือนนุ้ยเนี่ยนุ้ยก็ไม่เคยถูกถามจริงไหมลูก
ค่ะ
ไม่เคยถามตัวเองด้วยจริงไหมลูก
ไม่เคยท
แล้วบนโลกใบนี้แม้กระทั่งพ่อแม่แม้กระทั่งกับคนใกล้ตัวแม้กระทั่งกับตัวเราเองเราก็ไม่เคยถูกถาม แต่วันนี้พอพี่กบถามนี่ปุ๊บจึ๊กไหม
ำอ่า
คิดขึ้นไหม
คือคือ
เออจริงเว้ยสิบหกปีกูได้อะไรวะกูได้ผัวได้ลูก
เออ
อืม ผัวกับลูกคืออนาคตหรือคือหนี้สิน
ยังไม่รู้
<laughs>
<laughs> ลูกคือหนี้สินไงเออหนี้สินที่มีอนาคตไง
ลูกคือหนี้สินใช่
อ่า
อ่า
อืม
ลูกคือหนี้สินที่มีอนาคตเข้าใจป่ะ
ค่ะ
อ่า ได้ลูกสองคนเห็นไหมเพราะนั้นก็คือวันนี้สิ่ง สิ่งที่พอเราได้ได้ลูกมาสองคนอ่ะลูกลูกสองคน กับสามีบวกสามีเห็นไหมคะ แต่สิ่งที่ต้องใช้เพิ่มคืออะไรก็คือเงินอีก
ค่ะ
ตามลำพังกูมาสิบหกปีกูก็ยังไม่ไม่ได้เงินอ่ะแล้วฉันยังจะต้องมีหนี้สินเพิ่มก็คือลูกและสามีเพิ่ม
อ่า
นี่ไงเห็นไหมคำนี้มันเลยทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิมมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออกูมองไม่เห็นอนาคตยิ่งกว่าเดิมใช่ไม่ใช่
ใช่
เห็นไหมลูก สิ่งเหล่านี้ที่คนไม่เคยถูกถามไม่เคยถามตัวเองแล้วก็ไม่เคยมีใครมาบอกแต่อย่างตัวพี่กบเองก็ไม่ต่างจากพวกหนูไม่ต่างจากพวกเราในห้องนี้ แต่ตัวพี่กบเองพี่กบอ่านหนังสือเล่มนี้ไงลูก เขาสอน เขาสอนแล้วพี่ก็ถามตัวเองมาตลอดเฮ้ยกบมึงอายุปูนนี้แล้วเส้นทางนี้พี่กำหนดทุกสิบปีของตัวเองทุกช่วงสิบปีเห็นไหมสิบปีวัยเด็กเราทำอะไรยี่สิบเราทำอะไรสิบปีผ่านไปพอเรายี่สิบเนี่ยเราก็เอาหางพ่อหางแม่มาแล้วพออีกสามสิบเราได้อะไร เห็นไหมสี่สิบเราได้อะไรแล้วห้าสิบจะไปหกสิบเราได้อะไร พี่ถามช่วงอายุตัวเองจริงไหมที่เราอ่านเจอในหนังสือเรื่อยๆอ่ะที่ในเฟซในอะไรที่ที่เขาสอนเราแต่คุณเคยถามตัวเองจริงไหมอ่ะ คุณเคยกำหนดตัวเองพี่ในกำหนดตัวเองเป็นช่วงเป็นช่วงเลยนะนี่ไงสอดคล้องกับไว้นี่เลย เห็นนะ ตอนนี้พี่กบอ่ะพออายุพอผ่านเลขห้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยเลขห้าจนถึงจะหกสิบเนี่ยฉันต้องเตรียมตัวเองอะไรได้แล้ว ฉันต้องเตรียมสังคมของฉันและสังคมที่ฉันอยู่อ่ะน้องนุ้ยลองลองจินตนาการตัวเองเล่นๆตอนนี้น้องนุ้ยอายุ ยี่สิบแปด อ่ะยี่สิบ ถึงสามสิบ อ่ะสามสิบถึงสี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ สามเอ็ดสามเอ็ด ยี่สิบอันนี้ก็เป็นสามสิบเอ็ด ห้าสิบก็เป็นห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ หกสิบถึง หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบอ่ะคิดแค่นี้ก่อน เคยคิดไหมว่าแต่ละช่วงอ่ะพี่น่ะคิดตัวเองขนาดนี้เลยนะ เนี่ยให้กลับไปทำการบ้านตัวเองนะเนี่ยเรียนรู้ไปพร้อมกับนุ้ยเลยพี่ข้าม step นุ้ยเพราะว่านุ้ยเนี่ยพี่เห็นหนูแล้วว่าหนูโรงงานเนี่ยหนูหนูไม่ธรรมดานะเพราะหนูมีความคิดอะไรบางอย่างอยู่ก็คือหวังว่าตัวเองจะดีขึ้น
ใช่
หวังว่าตัวเองเจ้านายจะขยับตำแหน่งขึ้นหวังว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นแต่มันไม่มีความหวังเลยสุดท้ายก็คือฉันยืนหยัดฉันรู้สึกว่ามั่นคงปลอดภัยฉันเป็นคนดีฉันตั้งใจแต่สุดท้ายฉันโดนไล่ออก
ใช่
ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
นั่นไงพี่กบไม่รู้เรื่องเลยทำไมพี่กบวิเคราะห์หนูออก เพราะพี่กบเคยวิเคราะห์ตัวเองมาแล้วเคยเป็นสาวโรงงานมาก่อน เคยเป็นแคดดี้มาก่อนแต่สุดท้ายไม่เคยมั่นคงอะไรเลย เคยแต่งงานกับสามีคนรวยมาก่อน เห็นไหมคะแล้วก็เคยมุ่งมั่นกับธุรกิจประกันชีวิตบวกกับธุรกิจเครือข่ายมาก่อน ช่วงเป็นวัยที่ทำให้ฉันเนี่ยได้เรียนรู้ แต่พอมาเจอตรงนี้เสร็จปั๊บสี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบฉันรู้เลยว่าฉันจะต้องเตรียมความปลอดภัยและความมั่นคงแล้วฉันมีลูกแล้วลูกฉันกำลังเติบโต ลูกฉันต้องการเงิน เห็นไหม เนี่ย ช่วงเนี้ยพี่กบเนี่ยได้รายได้แล้วตอนนี้พี่กบได้รายได้เกือบยี่สิบล้านแล้ว
อืม
นี่ เห็นไหม เพราะพี่เตรียมตัวเองมาตั้งแต่สามสิบเอ็ด ถึงสี่สิบ วันนี้เราเคยถามตัวเองและตอบตัวเองหรือยังเพราะพี่กบไม่ได้ไม่ได้มีสมบัติไม่ได้มีอะไรพ่อแม่ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้เลยทำเองหมดแล้วห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ
ใช่
ฉันนอกจากเงินแล้วฉันต้องอิสรภาพ เห็นนะ อืม อิสรภาพ อืมเงิน เวลา สุขภาพ แล้วก็สังคม นี่ เคยคิดถึงขนาดนี้ไหมพวกเราอ่ะ ไม่เคย เห็นปะ พวกเราถึงไปเลือกนี่ไงเพราะเราไม่เคยกำหนดตัวเราเองพวกเราถึงเลือกที่จะอยู่จุดเดิมๆสังคมเดิมๆสังคมนินทาสังคมของคนคิดลบพอไม่สบายใจหน่อยเอากูเอาสบายใจคนนั้นเอาใจกูคนนี้กูรู้สึก แบบมันไม่ดูถูกกูกูไม่เหนื่อยเกินไปจริงไหม
อืม
นั่นไง เพราะเราไม่เคยกำหนด แต่ตรงกันข้ามกับพี่เลยเมื่อวานเนี่ยที่พี่คุยกับพี่ดา พี่ไม่ชอบสังคมนินทา พี่ไม่ชอบสังคมคิดลบ พี่หนีหนีจนคนอื่นเขามองว่าเรานี่อีนี่มันเวอร์ อีนี่มันแตกต่าง เพราะพี่ไม่ชอบ ถ้าพี่กบชอบ หนูคิดว่าพี่จะมาถึงวันนี้ไหม ถึงไหม
ไม่
เออ พี่เชื่อว่าไม่มีใครชอบหรอก แต่เราเราหลอกตัวเราเองไง เห็นไหมเราหลอกตัวเราเอง นุ้ยนะลูกนะ หนูอยู่ในช่วงอายุตรงนี้แล้วนะ นี่จะสามสิบแล้ว ให้ข้ามมาตรงนี้เลยหนูอ่ะ หนูถามตัวเองว่าวันนี้ฉันตั้งแต่ยี่สิบแปดฉันเนี่ย จนถึงสี่สิบเนี่ย ลองดูสิ ของติ่งก็สี่สิบแล้วใช่ไหมเนี่ย สี่สิบเนี่ย ของแอลด้วยถูกไหม
สี่สิบห้า
เออ นี่ไงอยู่ช่วงนี้ ของพี่มินกับกบก็อยู่ช่วงนี้แล้วนะพี่ เออ
ของผมชิวๆแล้ว
หกสิบแล้ว
อืม
นะ
หกสิบแล้ว
เออ
รอได้เงินคนแก่แล้ว
เฮ้ย
<laughs>
ไม่พูดไม่อยากไม่อยากได้เลยเงินชราภาพอะเพราะเรา
แต่เนี้ย เออ นี่ไง
เพราะเราไม่ต้องการ
สิ่งที่เราต้องการได้จริงๆก็คือสังคมเงินเวลาสุขภาพแล้วก็การท่องเที่ยว เห็นไหม
อืม
ชีวิตที่เหลือนี้
อืม
กินเที่ยวอย่างเดียวแล้วสำหรับผม
อื
อืม
ม
เห็นไหม
<laughs> ไม่สนใจอะไรแล้ว
แต่ท่องเที่ยวแล้วมันมีมูลค่าหรือมันมีคุณค่ากับคนอื่นไหมล่ะ
อืม
อ่า ต้องถามตัวเองด้วยนะ อย่างพี่เนี่ยพี่ถามตัวเองเรียบร้อยเลย โอเค ทุกวันนี้ฉันเที่ยวได้ สามีฉันก็โอเค พาฉันเที่ยวที่ฉันสุขสบายได้ แต่มันมีผลกระทบต่อสังคมโลกไหมอ่ะ เห็นไหม มันมีผลกระทบที่ดีต่อใครได้บ้างอะอีแค่ฉันไปเที่ยวแล้วฉันก็ลงเฟซอวดคนอื่น ให้ดูให้ดูว่าฉันอิสระ ให้ดูฉันเหนือกว่าคนอื่น แล้วมันมีความสุขตรงไหน ถามจริง มีความสุขแล้วมันก็หายไปจริงไม่จริง แต่ทำไมวันนี้อัพสมบูรณ์ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ทำไมมีผลกระทบเชิงบวกกับเราอ่ะ
อืม
ใช่ไม่ใช่
ใช่
คุณถามตัวเองให้จบนะ พี่ถามตัวเองจบเรียบร้อยว่า ถ้ากูเที่ยวแบบนั้นกูก็ กูก็เหมือนกู กูหลอกคนอื่น กูหลอกตัวเอง แล้วกูก็อยากได้การยอมรับ พี่ไม่ได้ต้องการแค่นั้น แต่พี่ต้องการว่าอิสระทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีผลกระทบเชิงบวกกับใครบนโลกใบนี้ด้วย เหมือนอัพสมพงษ์กับน้ำวันทำให้เราดูไง ใช่ไหม
อืมใช่
เออ คิดนะ คิด ถ้าคุณคิดตรงนี้เป็นนะ บอกได้เลย ถ้าคุณคิดตรงนี้เป็น แล้วคุณจะคว้างธงตัวเอง แล้วคุณจะแบบรู้สึกไม่วอกแวกเลย คุณจะรู้สึกว่าเออคุณทำไปแล้วคุณมีความสุข เหมือนทุกวันนี้พี่กบมีความสุข จริงๆแล้วโปรแกรมของพี่กบวันนี้จะต้องอยู่โคราชแล้วรู้ไหม แต่พี่ก็อ่ะในเมื่อวันนี้พี่วันก็ไม่ได้เตรียมพี่เลยว่าตอนเช้าพี่จะต้องโค้ชพวกเรา พี่ก็เตรียมจะกลับโคราชแล้ว อืมพี่ก็จะเตรียมจะกลับโคราชแล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไรอ่ะแอลก็มาปิดการขายพี่ว่าเออเดี๋ยวเจอน้องนุ้ยนะเอาพี่ก็ต้องเปลี่ยนนะพี่ถือว่าพี่มีความสุขอ่ะเพราะพี่อิสระเรื่องเวลา
อืม
เห็นไหม
อืม
มันจะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองพี่รู้สึกว่าเออมันมีผลกระทบเชิงบวกเห็นไหม อ่าแฟนพี่เขาก็รออ่ะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณไปพักผ่อนนะคุณเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เมื่อวานเนี้ยพี่ก็ทำงานพี่เล่น TikTok จนพี่ไปดูทีมอื่นเออไปดูคนอื่นอย่างที่บอกแหละไปเลาะดูจนตื่นตีหนึ่งตีสองได้อะไรเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
อืม
ตีสองเลยเหรอ
ใช่
อืม
ไอ้คนไลฟ์สดกลางคืนนี่มันมันอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะเว้ยพี่ก็ไปดู เห็นนะ
อืม อืม
อ่าถูก แล้วมันตอนนี้มันเพลินมันก็เลยป่ะโอ้โหแล้วนี้เราอายุเยอะเราก็นอนขนาดนั้นเราก็ไม่ไหวไงอืม
ดึกก็นอนไม่หลับ
เออถูกค่ะนั่นแหละเห็นนะเพราะฉะนั้นวันนี้ เราลองดูนะคำว่าอิสรภาพของเราเนี่ยเราหลอกตัวเองอยู่ไหมฉันมีเงินอืมมีเงินแล้วมันมีผลกระทบต่อใครได้บ้าง ครอบครัวเราได้ไหมล่ะ เออครอบครัวเราได้จริงไหมอ่ะ รู้ไหมวันอ่าพี่อ่ะลูกพี่อ่ะ มันได้เรียนห้องพิเศษดีนะปีนี้ที่มันอ่าได้ได้เรียนฟรีอ่ะเพราะว่าที่โรงเรียนนั้นเพิ่งเพิ่งห้องพิเศษเป็นปีแรก แต่ห้องพิเศษนี่จริงๆห้องพิเศษนี่ค่าใช้จ่ายนี่เหมือนโรงเรียนเอกชนเลยนะ เห็นนะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราให้ลูกได้ แต่สิ่งที่พี่ยังขาดก็คือเรื่องของเวลา ที่พี่ยังคืนลูกไม่ได้
อืม
เห็นไหมอิสรภาพก็จริงแต่เวลาที่พี่คืนให้ลูกอะ คืนให้ครอบครัว เจ็บปวดนะจะบอกให้นี่คือสิ่งที่พี่ยังขาด นอกนั้นพี่ได้หมดแล้วสุขภาพอายุห้าสิบสองได้ขนาดนี้โอเค นี่ท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยวฟรีเป็นผลกระทบดีต่อทีมงานด้วย เห็นไหมให้ทีมงานรู้สึกมั่นใจว่าเออเราไปโดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้เงินของตัวเองเป็นภาพที่งดงาม
อืม
ดีกว่าไปนั่งกินข้าวโชว์นู่นนั่นนี่เอ้าเขาก็ลืออีนี่อวดรวย เออมันรวยจริงเหรอแต่ไปกับ successmore ใครก็รู้ว่าไปฟรี
อืม
เห็นนะเห็นไหมนี่แล้วก็เรื่องเงินเงินก็ไม่ต้องไปป่าวประกาศเดี๋ยวบริษัทก็ยกชูเราเอง เออนี่แล้วก็เรื่องสังคมสังคมคนคิดบวกอีกแล้วน้องนุ้ยกับพี่กบไม่ได้เจอไม่รู้จักกันมาก่อนเลยแต่ทำไมวันนี้หนูรู้สึกหนูได้พลังบวกจากพี่
อืม
รู้สึกดีไหม
อืม
เห็นนะหนูเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วยี่สิบแปดปีพอหนูมาเจอสังคมแบบนี้หนูรู้สึกดีไหม
อืม
เอาความรู้สึกจริงๆอ่ะ
โอ้
นั่นไงใช่ อบอุ่นเนาะเออพี่กบเป็นใครวะ อายุมากกว่าแม่เราอีกแต่ทำไมยังสวยเออ
นี่มา
เออใช่ไหมเออแล้วทำไมต้องมาบอกเราด้วยว่าเออเฮ้ยจริงว่ะพี่กบไม่เคยมีใครมาสอนนุ้ยเลยใช่ไหมลูก
ไม่
อืม
เห็นไหม นั่นไงนี่ไงลูกสังคม เห็นไหม
ลองบอกตัวเอง
อืมเริ่มบอกตัวเอง
อืม
อืม นั่นแหละ พี่ทำไมพี่ต้องกลับมาคุยเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลานุ้ยกลับไปเสร็จปั๊บอย่างที่พี่กบบอกว่าให้หนูไปเปลี่ยนตัวเองก็คือเรื่องหุ่นซะหนูเป็นคนสวยอยู่แล้วเป็นคนผิวพรรณดีอยู่แล้วแล้วเป็นคนที่ยืนหยัดมั่นคงอยู่แล้วเห็นโปรไฟล์แค่นี้ก็รู้แล้วว่าหนูเป็นคนมุ่งมั่น เห็นไหมหายากนะ เด็กโรงงานที่จะสิบปีแล้วอยู่แค่สามสี่ที่นะไม่มี อืมแสดงว่าเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นและยืนหยัดมากเป็นคนที่จงรักภักดีต่อบริษัทมากเลย เนี่ยคนแบบนี้น่าน่าช่วยน่าทำแต่ถ้าบางคนยังเล่ร่อนยังไอ้นู่นกันนู่นนั่นนี่จับฉายไปเรื่อยสิบยี่สิบโรงงานนะคนนั้นน่ากลัวชีวิตไม่มีแก่นสาร เห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยนุ้ยเนี่ยได้พรุ่งนี้เจอที่สำนักงานใหญ่บอกได้เลยเดี๋ยวหนูจะเข้าใจในสิ่งที่พี่กบพูดขึ้นอีกเยอะ เนี่ยวันนี้พี่ถือว่าพี่ให้ไอเดียตรงนี้เพราะว่าตัวพี่เองพี่กำหนดตัวเองมาตลอดพี่จะไม่ยอมให้ช่วงเวลาชีวิตของพี่มันขาดหายไปเด็ดขาดดูสิแป๊บเดียวเผลอห้าหกปีแล้วนะจะบอกให้มันจะเกินวัยนี้แล้วนะเนี่ย อืม
ไวมาก
เห็นไหม
แบบ
เออคุณลอง บอกตัวเองเป็นช่วงช่วงอายุถ้าคุณไม่หลอกตัวเองแล้วไม่หลอกคนอื่นไม่งั้นถ้าคุณหลอกตัวเองคุณก็จะไขว่คว้าคุณก็จะโหยหาคุณก็จะขาดขาดเกินเกินอยู่อย่างเงี้ยแหละชีวิตอ่ะ แต่ชีวิตพี่ไม่เคยขาดแล้วก็ไม่เคยเกินพี่เติมเต็มของตัวเองเพราะพี่ต้องการ พี่ได้หมดแล้วยกเว้นตรงนี้ที่พี่ยังไม่ได้คืนให้ลูก อืม แค่นั้นเองเห็นนะหนูอยากได้ไหมหนูได้สักอย่างยังหนูนุ้ย
ได้หมดเลย
ไม่อยากได้หมดแต่ตอนนี้มีสักอย่างหรือยังยัง
ยัง
เออ <laughs> นั่นแหละ
ยังไม่มี
เอออ่ะ แอลติ๋ง มีสักอย่างเนี่ย
มีสังคม
อ่าตอนนี้ได้สังคมเนาะ
อย่างเดียว
เออ เห็นไหม ได้นี่ไงสุขภาพไงถ้าหนูไม่เจอ
สุขภาพ
successmore หนูจะเป็นยังไงล่ะอีแรงอีเหี่ยวอยู่นะ <laughs> เออได้แล้วนี่ไง
คงคงนอนอยู่กับเตียงอะ
<laughs> เออไอแอลก็คงจะเป็นแบบไอ้นอนติดเตียงอ่ะพี่แอลนี่หนูรู้ไหมว่านอนติดเตียงแล้วนะ
ท่องเที่ยว นอนอยู่กับเตียงเลยแหละนอนติดเตียงพี่ป่วยติดเตียง อืม
เออ นั่นแหละ
ไม่มีแรง
เห็นไหม อืม
สุขภาพท่องเที่ยว
แต่ละคนเนี่ยได้หมดแหละแต่เหลือเรื่องเงินกับเวลา
อ่าเหลือเงินกับเวลา
เออแล้วก็การท่องเที่ยวจริงๆการอิสรภาพจริงๆพี่กบได้หมดแล้วยกเว้นตรงนี้ ยังไม่ได้คืนลูกแค่นั้นเอง
อืม
เห็นไหม คิดนะคิดคิดคิดต้องทบทวนตัวเองพี่ทบทวนตัวเองทุกครั้งเวลาพี่คุยกับแฟนพี่พี่กบรู้สึกแฟนพี่ตอนกลับไปที่สงกรานต์ก็เลยคุยกันเรื่องนี้ว่าเราจะจัดการตัวเองตอนแรกว่าจะเอาลูกมาเรียนที่นี่แต่ที่นู่นเขาได้เรียนพิเศษเออเรียนห้องพิเศษก็เลยไม่เอาเขามา เห็นไหม
อืม
เราก็ต้องอ่าเราก็ต้องให้มันเหมาะสมกับตัวเขาอ่ะเพราะมาที่นี่ก็คือห้องพิเศษแล้วเขาคงจะแข่งกับใครยากอ่ะเพราะอยู่ที่นู่นเขาก็ได้ที่หนึ่งตลอดเขาก็รู้สึกเขาแล้วเพื่อนเขาก็ย้ายเขาอะไรเงี้ยพี่ก็อ่ะก็ยอมให้เวลาเขาอยู่กับครอบครัวอยู่กับยายอยู่กับไอ้ที่นู่นไป ตอนแรกว่าจะเอาลูกมาละแต่ตอนนี้อ่ะเราก็ต้อง เราต้องปรับ ปรับกลยุทธ์ตัวเราเองละเราต้องให้มันสอดคล้องกับลูกเราและในเมื่อลูกเราเขาอยู่ตรงนู้นเราก็ต้องปรับรีบสำเร็จให้เร็วเพื่อคืนเวลาให้กับเขาอีกสามปีเขาจบม หกอ่ะ อืมเห็นไหมพี่คิดทุกอย่างนะเว้ยติ๋ง ถึงแม้มันจะมีช่วงอะไรปรับเปลี่ยนที่มันไม่ได้ดั่งใจเราเราก็ต้องยืดหยุ่น แล้วก็ต้องปรับให้มันสอดคล้อง นะ นั่นแหละลูก
อืม อืม
อืมนะหนุยหนูเป็นคนที่ยืนหยัดเป็นคนที่มุ่งมั่นดีอยู่แล้วพี่ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจแทนหนูนะที่หนูได้เจอคนดีๆอย่างพี่แอ๋วอ่ะ อืมแล้วหนูก็รู้สึกสัมผัสได้ว่าในห้องนี้อบอุ่นจริงไหมลูกนี่หนูได้แล้วเรียบร้อย หนูได้แล้วเรียบร้อยสังคมที่ดีสังคมที่ให้ให้ใจกันสังคมที่พร้อมส่งเสริมพร้อมสนับสนุนเราสังคมที่พร้อมให้กำลังใจสังคมที่พร้อมที่จะให้ให้หนูได้พัฒนาได้อะไรอีกเยอะแยะ นั่นแหละลูกนะคะอ่ะอันนี้คือช่วง เนี่ยนุ้ยกำหนดตัวเองไว้เลย เห็นไหมติ๋งหนูเข้ามาเนี่ยตอนนั้นน่ะหนูเข้ามาเห็นไหมหนูไม่ได้กำหนดตัวเองไง หกปีไงลูกอืมใช่หนูเข้ามาช่วงนี้อ่ะแต่ต่อไปนี้ของของติ๋ง ของติ๋งก็กับแอ๋วก็ตรงนี้พี่มินก็ตรงนี้นี่ ลองถามตัวเองดูว่าวันนี้เรามอบคุณค่าให้กับใครหรือยัง เห็นไหม พี่มอบต้องมอบคุณค่าแล้วตัวพี่เองนอกจากพี่ได้ทั้งหมดแล้วพี่ต้องมอบคุณค่าให้กับใครหรือยังบนโลกใบนี้ ไม่ใช่เกิดมาแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นานก็ไม่ใช่อ่ะเออถูกไหมเราต้องมอบคุณค่าให้กับโลกใบนี้
อืม
นั่นแหละลูก พี่ฝากการบ้านชีวิตกับนุ้ยไว้ตรงนี้เรื่องของ successmore เดี๋ยวหนูไปตอบเอาตัวเองที่สำนักงานใหญ่พรุ่งนี้ อืมนั่นแหละ แล้วสามีไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่า
ทำไมสามีน่ารักจังเลย เออน่ารักเนาะ โชคดีจังเลยอืม เขารู้ใช่ไหมว่าหนูมาที่นี่อ่ะ
ลุง
เหรอเออน่ารักเนาะสามีอายุเท่าไหร่
เอาอายุสามห้า
สามห้า
โอ้
เป็นผู้ใหญ่กว่า
เหรอ เออเป็นผู้ใหญ่กว่าหนูเออห่าง ห่างกว่ากันเยอะเหมือนกันก็ดีกำลังดีนะวัยอ่ะ
ห่างกัน เท่าไหร่หรอ
แล้วเรื่องลูกที่พี่บอกก็คือหนูไม่มีปัญหาใช่ไหมสังคมที่หนูอยู่ไม่น่ากลัวใช่ไหมเออหกขวบกับสิบขวบหกขวบนี่ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่น่ากลัว หกวันนี่ผู้ชาย
อ่าชายสิบขวบ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อ๋อ
เหมือนกันเลย
เออเท่ากันเด๊ะเลย
เออเหมือน
เนี่ยสามคน
ว่ะ
กัน
เนี่ยเหมือนกันเลย
เออเหมือนกันเลยดี
เออ
รุ่นเดียวกัน
จัง
ทำไมต้องมีแบบนี้บ้างอ่ะ
อืม
เออเฮ้ย
อืม
อืม
มีไปหาแม่พันธุ์ใหม่
เออ
หาแม่พันธุ์ใหม่
ดีรุ่นรุ่นเดียวกันเลย
เข้าใจแนะนำดีนะ
อืมนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาพลังตรงเนี้ยลูกในเมื่อตรงเนี้ยมันไม่มีปัญหาอะไร
ไล่กันเลย
คุยคุยกับคุยกับเอ่อเขาเออคุยกับสามีซะ เราทำเพราะเขา เดี๋ยวคืนนี้หนูไปคุยดีๆเพื่อไม่ให้มีปัญหาว่าเราเราทำเพราะเขา เราไม่ใช่ทำเพราะอาชีพเราอย่างเดียว แต่ถ้าวันหนึ่งหนูมีงานทำหนูก็ทำนะถ้ามันได้งานอ่ะอ่าติ๋งเออแอลก็ลองดูงานให้น้องด้วย
อืมอืม
เออ นั่นแหละก็หนูมีงานงานเลี้ยงชีพหนูก็ต้องหานะลูกเพราะว่างานงานที่นี่มันเป็นงานสร้างชีวิตมันจะต้องค่อยๆสะสมเรียนรู้แล้วก็อ่า ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆแต่ยังไงหนูก็ต้องทำงานเลี้ยงชีวิตด้วย
อืม
เออหนูก็ต้องทำงานงานเลี้ยงชีวิตก็คืองานโรงงานงานอะไรที่มันนั่นน่ะ
ค่ะ
หนูไม่เกี่ยงงานใช่ไหม
อืม
ไม่เกี่ยวค่ะ
อืม
ทำอะไรก็อยาก มีงานอะไรก็อยากทำ
เออ
อืม
แล้วทุกวันนี้การเดินทางของหนูหนูใช้อะไร รถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรกับสามีอ่ะ
รถก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มี
เอาเหรอ
ค่ะ
ใช้รถเก๋ง
แล้วแล้วเวลาไปทำงานทำยังไงหรือหรืออยู่ใกล้โรงงานเลย
อยู่ใกล้โรงงานค่ะ
ฮะ
อยู่ใกล้โรงงาน
ใกล้ตรง
เออเหรอ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เช่าห้องอยู่นี่เดือนละเท่าไหร่
พันห้า
พันห้า พันห้าคืออยู่สี่คน
ค่ะ
แล้วก็มีญาติพี่น้องอยู่ด้วย
ไม่ได้อยู่เขาคนละห้อง เช่าคนละห้อง
เออคนละห้องแต่อยู่ใกล้กัน
ใกล้กัน
อ๋อก็ดีนะมีน้องสะใภ้ที่บอกใช่ไหมที่เขาจะดูแลลูกหนูได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วก็ใครอีก
มีน้องสบายอย่างเดียว
น้องสะใภ้แสดงว่ามีน้อง